I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลอีกใช่ไหมสื่อดังปูดมี2สโมสรยื่นแล้วขอซื้อเฟอร์นันเดสแฟนบอลรอลุ้นเลยสื่อดังโปรตุเกสตีข่าวนะครับตอนนี้มี2สโมสรทับซื้อเอนโซเฟอร์นันเดสมิดฟิลด์เนื้อหอมของเบนฟิก้าเรียบร้อยแล้วแถมให้เงินสูงกว่าค่าฉีกสัญญาของตัวนักเตะอีกด้วยสโมสรเบนฟิก้ากับสโมสรยักษ์ใหญ่ในลีกโปรตุเกสได้รับค่าเสียจำนวนเงิน127ล้านยูโรประมาณ 4,699 ล้านบาทจาก2สโมสรที่อยากได้ตัวเอนโซเฟอร์นันเดสกองกลางดีกรีแชมป์โลกของอาร์เจนตินาไปเสริมทัพตามการรายงานจากอาโบลาสื่อกีฬาชั้นนำของแดนไฟทองเมื่อวันอังคารที่ 27 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับกำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสรชั้นนำในยุโรปนะครับรวมไปถึงลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเรอัลมาดริดและมีส่วนสำคัญช่วยทีมชาติอาร์เจนตินาประกาศคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์ที่เพิ่งปิดฉากลงไปล่าสุดนะครับทางด้านอาโบลาระบุว่าณตอนนี้มี2สโมสรนิรนามที่ยื่นซื้อเข้ามาแล้วโดยให้วงเงินสูงถึง 127 ล้านยูโรทั้งที่ค่าฉีกสัญญาของแข้งดาวรุ่งเนื้อหอมในวัย 21 ปีอยู่ที่ 120 ล้านยูโรประมาณ 4,440 ล้านบาททั้งนี้ลิเวอร์พูลกำลังร้อนแรงสุดๆในตลาดนักเตะเพราะนอกจากจะปิดดีลคว้าตัวโคดี้ กักโปสตาร์ทีมชาติฮอลแลนด์ของพีวีไฮเฟนได้สำเร็จอย่างรวดเร็วแล้วพวกเขาก็ยังมีข่าวเกี่ยวโยงกับทั้งเอนโซเฟอร์นันเดสและจูดเบลลิงแฮมกองกลางดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษของบริษัทมนด้วยอีกคนนะฮะโอ้โหเอาเงินมาแต่ใสพ่อแม่พี่น้อง เสือแจ่มดีเกียนางแบบเปิดวาร์ปหวานใจโคดี้กักโปว่าที่แข้งใหม่ของลิเวอร์พูลหวานใจกักโปแฟนบอลลิเวอร์พูลกับรอต้อนรับได้เลยเปิดวาร์ปหวานใจโคดี้กักโปมีดีกรีเป็นถึงนางแบบชาวฮอลแลนด์และมักโพสต์รูปตามไปเชียร์แฟนหนุ่มข้างสนามให้เห็นอยู่เสมอนะครับลิเวอร์พูลครับกำลังจะได้ตัวโคดี้กักโปไปทีมชาติฮอลแลนด์เข้ามาเสริมทัพหลังบรรลุข้อตกลงกับพีวีไฮเฟนทีมดังในลีกฮอลแลนด์เป็นที่หล่นแล้วโดยค่าตัวเบื้องต้นอยู่ที่ 3.7 ล้านปอนด์ประมาณ 1,555 ล้านบาทบวกโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก 13 ล้านปอนด์ประมาณ 546 ล้านบาทแล้วแต่ในวัย 23 ปีเดินทางมาที่ประเทศอังกฤษเพื่อรับการตรวจร่างกายแล้วและคาดกันว่าจะเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการในอีกไม่นานนี้โดยหากแค่ตัวนะครับย้ายมาอยู่ที่ดินแดนผู้ดีตามคาดก็น่าจะพาแฟนสาวมาอยู่ด้วยโดยเธอชื่อว่าโนอาฟานเดอร์ไบส์ซึ่งเป็นนางแบบสาวชาวฮอลแลนด์ทั้งคู่คบหาดูใจกันมาตั้งแต่ปี 2020 โนอานะครับเป็นนางแบบสังกัดคาร์ลอสโมเดลโดยมีอายุ 23 ปีเท่ากับกัตโปโดยทั้งคู่มีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายๆกันอย่างเช่นชื่นชอบการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากหลังมีภาพไปเที่ยวที่โมนาโกเกาะอิบิซาคูราเซาและเพิ่งไปฉลองคริสต์มาสร่วมกันที่ดูไบโนอามีคนติดตามอินสตาแกรมของเธอมากกว่า 25,000 follower โดยเธอสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีทางด้านการจัดการจาก Elsevier University โนอานะครับมักจะโพสต์รูปตามไปเชียร์แฟนหนุ่มในสนามรวมทั้งได้ตามไปให้กำลังใจกัตโปที่ไปทำศึกฟุตบอลโลก 2002 ที่ประเทศกาตาร์อีกด้วยครับก็ได้นำภาพมาฝากกันนะครับสาวสวยจากประเทศฮอลแลนด์ภรรยาของกัตโปนั่นเอง เหลือเชื่อนูเยสพลาดทำประตู 5 ครั้งเน้นๆเกมลิเวอร์พูลบุกทุบวิลล่า ไม่เข้าสักลูกได้ไงดาร์วินนูเยสดาวยิงลิเวอร์พูลยอดทีมแห่งแดนผู้ดีพลาดจังหวะทำประตู 5 ครั้งเน้นๆในเกมลีกนัดล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาที่บุกไปทุบแอสตันวิลล่า 3-1 ครับดาร์วินนูเยสกองหน้าค่าตัวแพงระยับชาวอุรุกวัยของหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมดังในศึกพรีเมียร์อังกฤษภายใต้การนำทีมของเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันพลาดจังหวะทำประตู 5 ครั้งเน้นๆในเกมลีกล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาที่ทีมบุกไปเอาชนะสิงห์ผงาดอาร์เซนวิลล่าที่มีอุไนเอมรี่กุมเหงียนถึงถิ่นสนามวิลล่าพาร์คด้วยสกอร์ 3-1 โดยเกมดังกล่าวทีมเยือนหงส์แดงได้ประตู 3 ลูกจากมูเมดซาลาห์ในนาทีที่5 เวอร์กิลฟานไดค์ในนาทีที่ 37 และปิดท้ายด้วยสเตฟานบาสติกในนาทีที่ 81 ขณะที่เจ้าบ้านสิงห์ผงาดอาร์เซนวิลล่าได้คืนเพียงแค่ประตูเดียวจากโอลิวัสกินในนาทีที่ 59 ของเกมการแข่งขันทำให้ทีมของเจอร์เก้นคล็อปมี 25 แต้มจาก 15 นัดอยู่อันดับที่ 6 ของตารางคะแนนส่วนทีมอุไนเอมรี่ยังมี 18 แต้มจาก 16 นัดอยู่อันดับที่ 12 ของตารางคะแนน ตอนนี้นอกเหนือจากไฮไลท์สำคัญในชัยชนะของทีมเยือนแล้วดาร์วินนูเยสที่ถูกพูดถึงในจังหวะที่ตัวเขาพลาดโอกาสทำประตูที่ค่อนข้างจะแจ้งถึง 5 ครั้งเลยทีเดียวในเกมนี้ในนาทีที่ 17 ในนาทีที่ 25 ในนาทีที่ 27 ในนาทีที่ 45+2 และในนาทีที่ 75 ซึ่งนั่นทำให้แฟนบอลหลายคนในโลกโซเชียลมีเดียแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยแฟนบอลรายหนึ่งระบุอย่างน่าสนใจว่าเขาดูเหมือนจะขาดความมั่นใจนะถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปคงไม่ดีแน่สำหรับทีมของเราและโค้ชเจอร์เก้นคล็อปต้องเรียกฟอร์มเขากลับคืนมาให้ได้ แซบไม่เบาสองคอมเมนต์แฟนบอลแมนยูลิเวอร์พูลหลังดิวกัปโปสนั่นวงการฟุตบอลอังกฤษแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคอมเมนต์กันดุเดือดในโลกออนไลน์หลังดิวสนั่นวงการฟุตบอลอังกฤษได้เกิดขึ้นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาหลังจากที่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาพีวีไฮเฟนประกาศปล่อยตัวโคดี้กัปโปดาวยิงทีมชาติฮอลแลนด์ย้ายไปเป็นสมาชิกใหม่ของลิเวอร์พูล ทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนที่จะปิดดีลกันในอีกไม่ช้านี้ ก่อนหน้านี้กัปโปมีข่าวหนาหูกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาตลอด 6 เดือนที่ผ่านมาจนกระทั่งเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาจู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ช็อกโลกว่าได้ตกลงไปอยู่กับลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้วจากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ทำให้แฟนบอลทั่วโลกในโลกโซเชียลมีเดียเดือดเป็นไฟและออกมาคอมเมนต์ทั้งด่าทอไปยังสโมสรและตัวนักเตะอีกด้วยฉันออกจากโปรไป 20 นาทีแล้วจู่ๆกัตโปก็ไปลิเวอร์พูลงั้นเหรอ บริหารกันซะแบบนี้ไม่แปลกใจทำไมไม่มีถ้วยแชมป์มา 6 ปีติดต่อกันแล้วเรื่องราวของกัตโปเหล่านี้ทำให้ผมสั่นสะท้านผมเจ็บปวดไม่มีที่สิ้นสุดกับสโมสรแห่งนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม นี่คือคอมเมนต์จากแฟนบอลแมนยูในขณะเดียวกันแฟนบอลลิเวอร์พูลเองก็เข้ามาคอมเมนต์หลังได้รับทราบข่าวดีนี้ด้วยเช่นเดียวกันอย่างเช่น พวกเราได้กัปโปในราคาแค่ครึ่งเดียวของแอนโทนี พวกเขาแมนยูมีข่าวกับกัปโปมาถึง 6 เดือนเต็มส่วนเราปิดดีลภายใน 1 ชั่วโมงมันบ้าบอมากๆขอบคุณทีมงานสตาฟและแมวมองที่สามารถร่วมด้วยช่วยกันจบดีลนี้
Story I used to hear.
แมนยูหรือลิเวอร์พูลเฟอร์นันเดสตอบอนาคตเบนฟิก้าเหตุเนื้อหอมจากแชมป์ฟุตบอลโลก เลือกทางไหนดีกองกลางดีกรีทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์ฟุตบอลโลก 2012 ต่อเรื่องอนาคตแล้วนะครับหลังจากมีข่าวแมนยูกับลิเวอร์พูลสนใจ เอนโซ เฟอร์นันเดสให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับสื่อมวลชนเรื่องอนาคตหลังจบฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์ซึ่งตัวเขาเป็นแกนหลักของทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์ฟุตบอลโลกสมัยที่ 3 ต่อจากปี 1978 และปี 1986 ทำให้มีหลายสโมสรชั้นนำทั่วยุโรปสนใจคว้าตัวไปจากเบนฟิก้าต้นสังกัดปัจจุบันในลีกสูงสุดของโปรตุเกสไปร่วมทัพรวมถึงมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูล2ทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกให้ความสนใจ กองกลางในวัย 21 ปีนะครับทำผลงานให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาครบทั้ง 7 นัดในศึกฟุตบอลโลก 2022 ซึ่งก็ใช้แวนโดเดนยิงได้1ประตูในรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 ชนะเม็กซิโก 2-0 ก่อคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์แมตช์ไปครอบครองแบบไร้ข้อกังขาจนกลายเป็นนักเตะที่เนื้อหอมที่สุดในพริบตาล่าสุดเอนโซ เฟอร์นันเดสออกมาพูดถึงโอกาสการย้ายทีมว่าผมยังไม่รู้เกี่ยวกับอนาคตหรือข้อเสนอของผมเลยนั่นคือสิ่งที่เอเย่นต์ของผมกำลังดูแลอยู่ผมไม่ต้องการให้ตัวเองตกเป็นประเด็นผมขอโฟกัสไปที่เบนฟิก้าก่อนเพราะเรามีโปรแกรมในวันศุกร์ลีกโปรตุเกสนัดที่ 14 ไปเยือนบรากาในวันที่ 30 ธันวาคมตอนนี้เอนโซ เฟอร์นันเดสมีค่าสัญญาอยู่ที่ 105 ล้านปอนด์ราว 4,515 ล้านบาทแต่มีรายงานว่าเบนฟิก้าน่าจะยังไม่ขายในเร็วๆนี้โดยอาจจะพร้อมปล่อยในปี 2023 หากได้รับข้อเสนอที่ไม่ต่ำกว่า 87 ล้านปอนด์ราว 3,741 ล้านบาทนะฮะโอ้โห คนดังนะครับกำลังเลือกอยู่นะฮะ ลิเวอร์พูลแมนยูเสียงแห้วเฟอร์นันเดสหลังสื่อปูดมีทีมพรีเมียร์ลีกพร้อมทุ่มเงินค่าฉีกสัญญาคราวนี้อาจจะทำให้ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดร้อนๆหนาวๆไปตามกันนะครับเมื่อมีรายงานจากสื่อในโปรตุเกสว่าทีมในพรีเมียร์ลีกพร้อมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อเป็นค่าฉีกสัญญาในการคว้าตัวเอนโซ เฟอร์นันเดสไปร่วมทีมในเดือนมกราคมแข้งดีกรีแชมป์โลกตกเป็นเป้าหมายของ2ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกวงการพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังโชว์ฟอร์มโดดเด่นและยอดเยี่ยมในศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์แต่ในนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ตัวนักเตะมีค่าฉีกสัญญาสูงถึง 120 ล้านยูโรหรือประมาณ 105 ล้านปอนด์ด้วยกันอย่างไรก็ตามล่าสุดนะครับเอโบลาสื่อดังโปรตุเกสเปิดเผยว่าอาจมีทีมพร้อมทุ่มเงินจำนวนมหาศาลเพื่อคว้าตัวเอนโซ เฟอร์นันเดสไปร่วมทีมซึ่งนั่นก็คือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเศรษฐีใหม่ของศึกพรีเมียร์ลีกโดยพวกเขาเพิ่งถูกทางเบนฟิก้าปฏิเสธข้อเสนอเบื้องต้นจำนวน 88 ล้านปอนด์ไปเมื่อสัปดาห์ก่อน สื่อดังโปรตุเกสระบุต่อไปว่าแม้บรรดาผู้บริหารของเหยี่ยวลิบอนจะบอกตัดข้อเสนอแรกไปแล้วก็ตามนะครับแต่เชื่อได้ว่าทีมแสนกันดงนิวคาสเซิลจะกลับมาอีกครั้งพร้อมกับเงินจำนวนที่เท่ากับค่าสัญญาของเอนโซ เฟอร์นันเดสในไม่ช้านี้เพื่อคว้าตัวเขาไปร่วมทีมให้ได้ในตลาดเดือนมกราคมโดยสำหรับดาวเตะอาร์เจนตินาเพิ่งย้ายมาจากลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวเพียงแค่ 15 ล้านยูโรเท่านั้นในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและการย้ายทีมในตลาดหน้าหนาวก็เกิดขึ้นจริงจะทำให้ค่าตัวของเขาเพิ่มไปเป็น 10 เท่าในระยะเวลาเพียงแค่ 6 เดือนเท่านั้นนะครับ เศรษฐีใหม่นะนิวคาสเซิลเอาอีกแล้ว นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 28 ธันวาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ